สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ วันนี้เราก็มาในธีมดิสนีย์นะคะ พอเดาออกใช่ไหมว่าจิงแต่งเป็นใคร ก็แน่นอนว่าอาจจะเดาได้อยู่แล้ว เพราะว่าจิงเขียนในชื่อคลิปเนาะ ก็วันนี้นะคะจิงไม่ได้มาแค่เป็นคลิปแต่งหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวจิงจะมีคลิป matching outfit ตามเจ้าหญิงเบลด้วย บอกเลยว่าตั้งใจทำซีรีส์นี้มากๆ และจิงก็เลือกเป็นเจ้าหญิงเบลมาเนาะจากเรื่อง Beauty and the Beast Pantone เจ้าหญิงเบลเนี่ยก็จะมีแบบสีขาว สีเหลือง สีฟ้า สีน้ำตาล สีแดงเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีสีแนวแบบ warm tone แล้วก็ cool tone เลย โทนการแต่งหน้าของเจ้าหญิงเบลก็เลยจะมีความแบบว่า neutral นะคะ ซึ่งเมคอัพวันนี้ที่จิงจะใช้เนี่ยก็คือนี่เลย
อันนี้คือ Cute Press Disney Princess Dream It Collection นะคะ สาวกดิสนีย์คือร้องกรี๊ดแล้วนะ เพราะว่าอันนี้เขาเป็น Limited Edition ด้วย แค่ packaging คือชนะเลิศแล้วนะ นี่จิงตั้งใจมาแกะแบบนี้ให้ดูเลย เพราะว่าแค่กล่องของเขาคือน่ารักมากแล้วจริงๆ Collection นี้เขาก็จะมีเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่ 6 คนด้วยกันนะคะ ในส่วนของ palette แล้วก็ลิปเนี่ยจะมีมู่หลาน โมอาน่า แอเรียล เจ้าหญิงเบล แล้วก็ซินเดอเรลล่านะคะ พวกลายต่างๆของเขาคือน่ารักมากจริงๆ แล้วก็โทนสีของเจ้าหญิงแต่ละคนก็ดีงามมากนะคะ อันนี้คือสามารถแต่ง everyday หรือว่าแต่งออกงานอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลย นอกเหนือจากเมคอัพเขาก็ยังมีสเปรย์น้ำแร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 สี 3 กลิ่น เป็นลายราพันเซล แอเรียล แล้วก็มู่หลานนะคะ สามารถฉีดได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าหรือว่าฉีดระหว่างวันก็ได้ และผลิตภัณฑ์สำหรับร่างกายอย่างนี้เขาก็มีโลชั่นน้ำหอมนะคะ ที่เป็นลายเจ้าหญิงทั้ง 3 คนเหมือนตัวสเปรย์น้ำแร่ แล้วก็มี deodorant นะคะ เอาไว้ดับกลิ่นตัวด้วย
โอเค จิงโชว์ให้ดูแบบว่ากรุบกริบแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลย เดี๋ยวก่อนลงงานผิวจิงจะลองใช้ตัว facial mist อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสูตร refreshing สูตรนี้คือจะมีวิตามิน E วิตามิน B5 แล้วก็มีสารสกัดจากแตงกวานะคะ จะทำให้ผิวสดชื่น แล้วก็เดี๋ยวจิงจะลงงานผิวกับเขียนคิ้วอย่างว่องไวนะคะ
จิงจะลงคอนซีลเลอร์ปกปิดพวกใต้ตาแล้วก็รอยคล้ำต่างๆก่อนนะคะ และจะใช้ puff cushion ค่อยๆเกลี่ย จากนั้นก็จะค่อยลง cushion นะคะ จากนั้นจะลงแป้งฝุ่นเพื่อเซตรองพื้นนะคะ จะเน้นพวกใต้ตากับรอบๆคิ้วให้คอนซีลเลอร์ไม่ไหล แล้วก็คิ้วอย่างนี้จะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ จิงจะใช้แบบฝุ่นเขียนคิ้วนะคะ จะได้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่หนักเกินไป ก็จะค่อยๆวาดโครงคิ้วแล้วก็เติมเต็มคิ้วเหมือนเดิมนะคะ ใครคิ้วแหว่งตรงไหนก็เติมตรงนั้นนะคะ อย่างจิงอย่างนี้เน้นหางคิ้วเป็นพิเศษเลย หลังจากนั้นจิงจะใช้มาสคาร่าคิ้วปัดขนคิ้วให้สีมัน match กับสีผมนะคะ
งานผิวงานคิ้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจิงจะมาแต่งตาด้วย palette นี้เลย
อันนี้คือ All You Need Palette สำหรับเจ้าหญิงเบลเลย เขาจะชื่อว่า Beautiful Like Rose Palette นี้ก็จะมีทั้ง Eyeshadow Highlight Contour แล้วก็ Blush On เลย อันนี้คือครบจบใน palette เดียวจริงๆ เนื้อเขาก็นุ่มนะคะ แล้วก็สีชัดมาก มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็ shimmer เลย จะเป็นโทนสีชมพูตุ่นๆ สวยมาก ก็ขั้นตอนแรกนะคะ จิงจะใช้สีชมพูอ่อนระบายทั่วเปลือกตาบนแล้วก็ล่างให้มันฟุ้งๆเลย จริงๆ ถ้าใครอยากแต่งลุคธรรมชาติ makeup no makeup อะไรเงี้ย สามารถใช้อายแชโดว์สีนี้ลงเป็นสีเดียวไปได้เลย ต่อมาจิงจะใช้สีนี้ที่เป็นสีเข้มสุดระบายข้างในชั้นพับตานะคะ แล้วก็จะเน้นตรงหางตากับหัวตาเป็นพิเศษ เพื่อให้มันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็จะระบายขอบตาล่างด้วย เสร็จแล้วจึงจะใช้สีที่มี shimmer มาระบายเปลือกตาบนทั่วๆแบบนี้นะคะ เวลาหลับตามันจะได้ดูวิ้งวิ้ง แล้วก็จะเอามาแต้มใต้ตานิดนึงด้วย จากนั้นจะกรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ จึงจะลากเส้นไปแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเติมเต็มข้างในนะคะสำหรับลุคนี้จึงจะเน้นให้หางอายไลเนอร์เนี่ยตรงปลายๆจะมีความหนาหน่อย ให้มันดูแบ๊วๆ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนแล้วก็ล่างกันเลย
มาปัดแก้มกันนะคะ จิงก็จะใช้สีตรงนี้เลย
จิงจะปัด blush on จากหน้าแก้มแล้วก็ค่อยๆเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะลง contour นะคะ
สี contour ของเขาถือว่าโอเคเลยนะ มันจะไม่ส้มเกินไปแล้วก็ไม่เทา เป็นสีที่เหมาะกับสีผิวคนไทยมากๆ จิงก็จะ contour ทั้งดั้งแล้วก็กรอบหน้าเลย
จากนั้นก็เติมไฮไลท์กันเลย จิงจะเติมแค่ ปลายจมูกพอ สุดท้ายนะคะงานปาก จิงจะใช้เป็น Dream It Creamy Lipstick นะคะ เขาจะเป็นลิปสติกเนื้อนุ่มลื่น แล้วก็สีชัดมาก เขาก็จะมีอยู่ 5 สีด้วยกันนะคะ สีชัดมากจริงทุกคน ส่วนลุคนี้จิงก็จะใช้เป็นสี Beautiful Like Rose ของเจ้าหญิงเบลเลย ตัวนี้ก็ติดทนนะคะ แล้วเขาก็มีวิตามิน E ทาแล้วริมฝีปากชุ่มชื้นนะคะ โอเค เดี๋ยวจิงขออนุญาตไปทำผมแล้วเดี๋ยวกลับมานะคะ
โอเค และนี่ก็เป็น finish look นะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คือนี่เป็นครั้งแรกที่จริงใส่ชุดเจ้าหญิง ใส่ชุดอะไรแบบเต็มๆขนาดนี้ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจ Cute Press Disney Princess Dream It Collection ก็อย่าลืมแคปหน้าจอจากคลิปนี้แล้วก็รีบไปซื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากจริง จริงใช้ตัว palette ทั้งของเบลแต่งลุคนี้ใช่ไหม แล้วก็ใช้ Cinderella แต่งอีกลุคไปแล้ว จะบอกว่ามันแบบมันโอเคมากๆอะเป็นสิ่งที่แบบควรมีจริงๆ ยังไงก็เดี๋ยวจิงใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้ตามนี้เลย มันดีมาก รีบไปจัดก่อนของหมดนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย